เมื่อคืนเราขับรถกลับบ้านเปลี่ยวๆ จู่ๆไฟหน้ารถก็ดับวูบ รอบตัวมืดสนิท มองไม่เห็นอะไรเลย มือควานหาสตาร์ทแต่เครื่องไม่ติด อยู่ๆเราก็รู้สึกมึนหัว เหมือนโลกหมุน หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม ตอนนั้นเอง สายตาพล่าเหลือนก็เห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่ลิบๆตรงขอบถนน มันดูโงนเงนเหมือนคนเมา พอขยับเข้ามาใกล้ ใบหน้ามันก็พล่าเหลือน เหมือนมองไม่เห็นอะไร เราตัวแข็งทื่อ พยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียง มันเข้ามาประชิดกระจกรถ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป มารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว รถติดเครื่องปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความมึนงงนั้นยังติดอยู่ เหมือนเรากับมัน หน้ามืดเหมือนกัน ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง